จากคลิปที่แล้วเราเล่าให้ฟังแล้วว่าไม้ HMR คืออะไรเหมาะกับงานแบบไหน วันนี้เราจะพามาดูว่าโรงงานของเรามีไม้ HMR กี่แบบบ้างและราคาต่างกันมากแค่ไหนค่ะ ตัวแรก HMR วี เจ็ดสิบ อี สอง ราคาถูกสุดในทุกรุ่นของไม้ HMR ทำจากไส้ไม้ยางพารา ใช้กันเยอะแต่สารฟอร์มาลดีไฮด์มากกว่า อี หนึ่ง เหมาะกับงานทั่วไปที่เน้นประหยัด HMR วี เจ็ดสิบ อี หนึ่ง แข็งแรงเท่ากับ อี สอง เหมาะกับงานในบ้าน งานที่ต้องการใส่ใจสุขภาพ ราคาสูงขึ้นมาจาก อี สอง ในราคาหลักสิบเองค่ะ HMR วี สามหนึ่งสาม อี หนึ่ง สอดไส้จากไม้ยูคา ราคาขยับขึ้นมาจากตัวก่อนหน้าในหลักร้อย มีปริมาณสารฟอร์มาลดีไฮด์ต่ำกว่า อี สอง ทำให้ อี หนึ่ง ปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่า ส่วน HMR วี สามหนึ่งสาม อี สอง เป็นยูคาเหมือนกัน แต่ราคาต่างจาก วี สามหนึ่งสาม อี หนึ่ง ขึ้นหลักร้อย เหมาะกับงานเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการคุณภาพแข็งแรง ทนชื้นมากๆ แต่ถ้าเน้นงานคุณภาพสูงต้องนี่เลย HMR Agrofiber อี สอง ผลิตในไทย ใช้ไส้ยูคา เหนียว แข็งแรง ไม่โก่งง่าย เหมาะทำผนังสวยๆ หรือหน้าบานตู้ ราคาสูงที่สุด แต่ได้คุณภาพแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีไม้ HMR เคลือบผิวเมลามีน กันน้ำ กันชื้น มีทั้งผิวลายไม้ และผิวสีขาว เลือกได้ว่าจะเคลือบหนึ่งด้านหรือว่าสองด้านค่ะ สรุปนะคะ บางเกรดต่างกันแค่หลักสิบ แต่เวลาคุณใช้งานจริง คุณต้องใช้จำนวนหลายแผ่นมากๆ ซึ่งราคาก็จะต่างกันเยอะมากค่ะ ดังนั้นรู้เรื่องไม้ให้ดี จะได้ไม่เสียเปรียบเวลาทำงานจริงค่ะ ฟังถึงตรงนี้ถ้าสนใจไม้ HMR คุณภาพ สามารถติดต่อที่โรงงาน Interwood Timber ได้เลยนะคะ